Is known.
เอาละครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมนะครับวันนี้ Omniknight นะครับผม
Their blades will break upon us. For this gift of power,
น้ำแอดแต่น้ำแอด บอก
I am grateful.
เอ่อต้องการ support นะฮะ เราก็ต้อง warp ไปช่วยเขานะฮะ โอเคเรามาช่วยแล้วเพื่อน อ่า อย่างนั้นละฮะ
Strength guides me.
มีไว้เขาไป รู้สึกว่าโอ้ยเลนล่างนี่จะยากนะฮะ
Right away.
ไม่ธรรมดาเลย
My path is clear. Blessings.
โอ้โหมามาสองทีมานาผมหมดเลยฮะ โจรคนนี้ นี่
By your grace.
น่าจะ รับความ
Double damage.
damage นี่เต็มที่ได้อยู่โอ้โห ไวเวิร์น
I journey on.
วินเทอร์ไวเวิร์น มึงนี่แบบโอ้โหกดเลนชิบหายเลยนะ
Yes.
โอเค ฟาร์มไป
I'll not falter. Fear not, my friends.
Dire's courier has
นี่
Our battle is
been
อัด
here.
slain.
นกฮะ อือหือผมไม่มีนาแล้วผมไม่มีนาแล้วโอ้โหแล้วฮิวไม่โดนโคตรน่าเสียดาย
Be well.
อือหือ
Scouting the way.
โอ้โหฮิวไม่โดนเอาไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันรีเฟลผมไม่มีมานาฮิวด้วย
The armor of omniscience. I'll take point.
แล้วไล่ไล่ได้หรือเปล่าโอ้โหโอเคฮะตีเสาก่อนนะตีเสาก่อน
One
โอ้โหแล้วเสานี่มัน
four to go.
เสาเสาจะตีเสาด้วยอีตีคีทำไมไม่ได้เออ
It shall not be in vain.
โอ้โหงงงงกับตัวเองนะครับผม
Advancing.
อือ
As you the armor of omniscience,
โทษที รีเฟลก่อนเลยฮะ โอ้โหเอออ่ะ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 
I stand for the light.
อ่ะ อ่ะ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 วินเทอร์ไวเวิร์น
That went well, I think.
Forward march.
โดนจับข่มขืนนะคาป้อมเลย อือหืออะไรโอ้โหฟาโลมาฮะ
I am needed.
อันไรของเรา รู้สึกว่าจะมี มือมือมือคนรวยด้วยฮะ
Flanking.
ผมว่าผมไม่นี่อ่อนเลยดีกว่าผมผมออกรองเท้า รองเท้า
Yes, sir.
รีมานาก่อนเลยฮะ Arcane Boots
Dire's structures are fortified.
All-knowing one guides me.
มีการพ้อนเกิดขึ้นฮะ ไม่พอใจหรือเปล่าหรือยังไง เมาส์พังคีย์บอร์ดพังหรืออะไรหรือเปล่าฮะ เลยเล่นไม่ดีแล้วก็ตายอย่างนี้หรือหรือว่ายังไงฮะ แหมผมนี่เดาไม่ออกเลยสถานการณ์อย่างนี้อยู่ดีมาพอสแล้วเขาไม่หยุดด้วยนะฮะ ผมนี่อึ้งไปเลยนะฮะยงฮะ
Yes, sir.
อืมตีซีไปฮะ โอ้โหแล้วแรงมากฮะไอ้ท่าไอ้ไอ้นี่ ไอ้
Fear not, my friends.
ท่าของ Winter Wyvern ฮะ
Our guardian is here.
แบบว่าทีเดียวก็ครึ่งหลอดแล้วฮะ อ่ารู้จักการหลบดีนี่ฮะ
By your grace.
ผมว่าผมผม ward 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 ไว้ก่อนวอร์ดไว้ก่อน
Your bottom tower is under attack.
อ่าวอร์ดตรงนี้ฮะ แล้วยังไง ฮะ
My path is clear.
เดินมาตีคีตรงนี้ วันนี้ผมน่าจะได้รองเท้าแล้วโอ้ยตีผิดตัวฮะ
Ah.
แล้วมันจะยิงน้ำแข็งหรือเปล่านั่นไงผมว่าแล้วแล้วก็ไม่ น่ารอดครับยิงให้เพื่อนก่อนแล้วกัน
I'm under purification.
อืแล้วผม
Forward.
ผมว่าผม repel ดีกว่าฮะ repel ให้เขาผมว่าผมผมตายเองก็ล่ะผมตายเองก็ล่ะผมไม่น่ารอดฮะ
Be fearless.
โอ้ โหแล้วผมฮิวได้ผมฮิวได้ผมฮิวก่อนฮะฮิวตัวเองก่อนเลยแล้วโอ้โหมี
I am
ulti ulti Winter Wyvern เกิดขึ้นฮะแล้วโอ้โหมึงดูดดู strength กูอ่ะเรียบร้อยฮะโอ้โดนมีคาถาแดงแล้วฮะบักหน้า บักหน้าของเรานี่ คนเก่าของเรานี่เองฮะ
I'll not falter.
ฮิวก่อนฮะ โอ้รองเท้า Arcane Boots เย้
Arcane boots.
Come on dude
Your middle tower is
เอ้ย
Flanking.
เอ้ยฮิวแอดดีกว่าฮะไอ้ที่นี่
under attack.
For justice.
มันเดี๋ยวมันก็กลับไปแล้วฮะ Natural Prophet พาวาร์ปเก่าแล้วฮะ
All is known.
ฮิวให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับผม โอ้ยทีมเรานี่ เล่นดีมากเลยฮะต้นเกมนี่โอ้ โหแล้วซอมบี้ลงมาอีกแล้ว
As you will.
ซอมบี้ลงมา
A gift. I stand for the light.
สเต็งไปหนึ่งทีฮะโอ้โหไล่อย่างนี้ไล่อย่างนี้ไล่อย่างนี้ไล่ยังไงฮะโอ้ยผมฮิวผมฮิวผมฮิวเออนั่นนาตีอีกทีฮะเรียบร้อยแล้วฮะ โอ้โหแล้ว Winter Wyvern มาอย่างนี้ Winter Wyvern มาอย่างนี้ Winter Wyvern มาผม ulti เลยฮะ ulti ครับ บวกบวกแม่งเลยฮะ
Without fear, my friend.
บวกแม่งเลยเออบวกแม่งเลยฮะบวกแม่งเลยฮะเอา repel ใส่เพื่อนก่อนนะ
All bonds will break.
repel ใส่เพื่อนโอ้โหเฮียนี่ว่ามอมาฮะโอ้ยไม่ทันฮะโดน Shadow Race Shadow Race โอ้โหแล้ว พี เอ ยังบวกอยู่ พี เอ ยังบวกอยู่อ้าวโอ้โห โอ้โหโจรคนนี้นี่
Phantom limb.
สุดยอดเลยฮะอ่าแล้ว Natural Prophet จะทำยังไงป้อมไม่ยิงฮะแต่เนวมอยิงอยู่อ่ายังเดินยังเดินเดินเดินผ่านหน้าป้อมมาเฉยเลยฮะอ่าเนวมอไม่ได้ไล่นะครับผม
The enemy.
มาไปฮะ ผมว่าตีป้อม อยู่ตีป้อมดีกว่าฮะ
They shall know.
โอ้โหมันดีนายไปได้ฮะ
The enemy's bottom tower has been denied.
จังหวะมัน ผมไม่เห็นมัน เดินมาเนี่ย อือหื
Strength.
อน่าเสียดายจริงๆเลยฮะป้อม บี ที เอ็ม ของเรา โอเคฮะ G
Omniscient light.
เดี๋ยวครับผมมีประเด็นฮะประเด็นแน่นอนฮะ แล้วบิงเข้าไปอย่างนี้บิงเข้าไปอย่างนี้ผมผมผมว่าผมต้องฮิวเขาแล้วผมต้องฮิวเขาแล้วอ่าแล้ว repel repel ดีกว่าฮะ
Fear nothing.
มีคนมาช่วยฮะ Winter Wyvern มาช่วยฮะโอ้โหตามมายังยังตามยิงอยู่ฮะเอาละฮะมีการย้อนกลับไปฮะมีการย้อนกลับไปสวนหรือเปล่าย้อนกลับไปสวนหรือเปล่าแล้วฮิวฮะฮิวไม่โดนด้วยเฮ้ยเอ้ยโคตรเน่าเลยกูเอาละ
Attack! Purify!
ฮะถอยดีกว่าฮะผมว่า
In the vanguard.
ล้างไม่ค่อยดีนะฮะอ่าแล้วมีคนเข้ามาซ้อนฮะบักหน้าบักหน้าเข้ามาซ้อนแล้วโอ้โหโดนฉี่ไปฮะทีเดียวไม่ไม่ได้ลืมหูลืมตาเลยฮะ โดนคาถาแดงฉี่ไปฮะโอ้โหแล้วนี่ว่ามอโดนว่ามอโดนขังกงอย่างนี้อ่าแล้วมันไปไหนแล้วฮะวินวอลหรือเปล่าอ้าวซอมบี้มาฮะซอมบี้มาฮะ
Flanking.
มีการ มีการเดินเข้ามาเกิดขึ้นฮะฮิวใครฮะฮิวใครฮะฮิวปักหน้า โอเคฮะผม โอเคครับผมเรียบร้อยฮะซอมบี้โดนล่วงไปนอนกับพื้นอย่างเร็วมากครับ ชุดเครื่องนอนโตโต้หลับเต็มตื่นทอเต็มผืนด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้นะครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้ตีป้อมดีกว่าฮะ
I am needed.
เออเย้ ป้อมแตกไวมากนะครับผมสเวนสเวนของเรานี่ยังยังอินดี้อยู่นะฮะ มันมีการ stick หรือว่าการ
All-knowing one guides me.
คุยกับเพื่อนร่วมทีมอะไรเลยฮะ เขาคุยกับคีปอย่างเดียวเลยนะครับผม
Light.
สเวนของเรา killing spree ไปแล้วครับ solo queue หรือเปล่าผมไม่ได้ดูเหมือนกันอ่าถ้ามีประเด็นมีมีประเด็นสงครามเกิดขึ้นครับร่างกายอยากปะทะหรือเปล่าปักหน้าโอ้โหโดน duel ไปอย่างนี้ผมว่าไม่น่าจะรอดฮะ winner ฮะได้แก่ แอล ซี ของเรานี่เอง อืม แล้วมอฟฟิงมาโคตรโหดเลยฮะ
Fear not, my friends.
สองสองครับแลกกันไป แอล ซี คนนี้น่าจะมีวาดหรือเปล่าถ้ามีวอร์ดปักไว้ตรงนี้นี่เขาน่าจะเห็นผมเดินเข้ามาฟาร์ม ล็อกมีการล็อกต้นไม้เกิดขึ้นนะมีการขังกรงเกิดขึ้นโอ้โหแล้ว Natural Perfect ไม่น่าจะรอดนะครับผม
It's the motherfucking Eagle Double G.
ผมโอ้โหโดนยิงด้วย ลูกไฟธรรมดาฮะแล้วปักหน้าทำเหี้ยอะไรคะน่ะเอาปักหน้าไอ้เหี้ยมึงขังตัวเองโอ้โหแล้วเพื่อนเพื่อนโบกอย่างนี้เพื่อนโบกอยู่แล้วมึงขังตัวเอง โอ้มีการ ulti ฮะ Winter Wyvern เกิดขึ้นแฟนทำแอดเดินเข้าไปฮะเดินเข้าไปใน วงน้ำแข็งแล้วก็ปามีดที่กิมฮวงเข้าไปครับซอมบี้ผมว่าซอมบี้คนนี้นี่น่าจะเรียบร้อยโอ้โหแล้วมอฟฟิงมาช่วยมอฟฟิงมาช่วยชิบหายแล้วฮะ ก็ต้องหนีดีกว่าฮะแล้วแม่งลงเสาไปด้วยฟาโลปักเสาด้วยโอ้โหสเวนกอตเต็งฮะกอตเต็งแล้วสับเสาเข้าไปแล้วบิงเข้าไปฮะโอ้โหมอฟฟิงไม่น่าจะรอดหรือเปล่าโดนสเวนสับอยู่โอ้โหมีการเวฟฟอลออกไปฮะสเวนยังไล่อยู่ฮะโอ้โหมีการเดินหนืดฮะถ้าเดินตรงบริเวณเสาศิลาจารึกนี่น่าจะหนืดฮะ เอาละฮะการการ war จะจบหรือเปล่าโอ้โหยังไม่จบฮะยังไล่กันอย่างดูเดือดเอาแล้วเวฟเอาไอ้เหี้ยแล้วมึงมึงอย่างนี้เพื่อนก็ตีไม่ได้ครับผมกำลังเดินไปช่วยฮะผมกำลังเดินช่วยฮะโอ้โหโดนสับไปอีกทีทีไปหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบ
I bring
อ๋อมอฟฟิกเดินมาฮะ สองหลงแสงแรงสองหลงไม่สองหลงแสงแรงแหมมีการพ่นน้ำมาหนึ่งทีฮะพ่นน้ำมาหนึ่งทีแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้นะฮะนอกจากนี้
Yes, sir.
วอร์ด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 ไว้ก่อนฮะ
The all-knowing one protects us all. All
เดี๋ยวนะไม่ปลอดภัยนะแถวนี้แม่งจะมีไอ้ที่ แอล ซี ฮะ wind walk ได้
I'll not falter.
wind walk มาเปิดอย่างนี้ ทำให้เกิดความพินาศชิบหายย่อยยับได้เลยนะฮะ ยิงสามคน เพราะว่าเพื่อนตรงนี้ก็อยู่ไกลมากแล้วสเวนสเวนยืนทำเหี้ยอะไรฮะอ๋อยืนล่อหรือเปล่าโอ้โห แล้วแอดอยู่ไกลมากฮะผมผมยิวไม่ได้จริงๆอ่ะ ฮิวฮิวฮะสเวนฮะอ่านั่นแหละฮะ
No sorceries avail.
ผม ulti ไม่ถึงจริงฮะเมื่อกี้มันสเวน ulti ไม่ถึงจริงฮะแล้วอย่าเดินเข้ามาฮะอย่าเดินเข้ามาถ้าเดินมานี่ผม หน้าเงิบเลยนะฮะผม มีการขอโทษขอโพยเกิดขึ้นนะโอ้โหและไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่เอากูปุ๊บตายแล้วล่ะอ้าวมึงเอากูอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะรอดแล้วครับผมสเวนฮะสเวนยิงเข้าไป เอาเฮ้ยมันตายมันตายตายไวไปเปล่าวะ โดน skill สองปักหน้าไปแล้วคาถาแดงฉีดหายไปเลยฮะ เอาละฮะสองลองแซงแรงฮะ สองลองแซงแรงนี่ว่ามาบอกถอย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  แท็กซี่มันต้องถอยแล้วโดนฮะโดนโดนโอ้ย อิทธิฤทธิ์ของ Echo Saber นะฮะ สับเข้าไป ไม่รอดเลยฮะ อืมมีเพื่อนไปฮะโอ้โหแล้วฉีดฉีดอย่างนี้ ไม่รอดฮะเปิดดัดมาล็อกล็อกยิงยิงดิฮะเออ มันงงอะไรฮะเนเชอร์เพจ อ่าได้เวลาออครับผมได้เวลาออครับผมรีเปลอ้าวหนีหนีผมหนีอย่างนี้ หนีผมอย่างนี้อ่ารีเปลไปฮะ เอาละครับจะมีการเปิดขึ้นหรือเปล่าฮะอ่าตะเวนเปิดนี่มอไปแล้วครับมีการกระไทแดงมีแสงของฟ้ามาสับสับสับอยู่ครับอสุจิสลายหายไปกับพื้นครับแล้วก็ต่อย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 เอาซอมบี้เข้ามาดูสเต็งครับอ้าวมีเจอเรียกปามีที่กินบัวมาหนึ่งทีอ่าวินเทอร์ไวเวิร์นครับวินเทอร์ไวเวิร์นเข้ามาช่วยเพื่อนได้เอาละครับโอ้โหก็ไม่รอดนะครับผมแม่น่าเสียดายจริงๆนะครับ สำหรับทีมเดอะไดนะครับจังหวะนี้เอาป้อมดีกว่าครับรอเฮียอะไรครับผม การพ่นน้ำมาจากมอฟฟิงนะแต่ก็ไม่ทำอะไรทำอะไรไม่ได้เป็นนอกจากนี้มากกว่านี้นะครับผม เป็นการจบเกมที่ไวมากเลยนะฮะ แต่ฮีโร่ทีมเขาค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะฮะ มีวินเทอร์ไวเวิร์นกับ มอฟฟิงเนี่ยแหม ตัวที่น่ากลัวนะฮะแต่สเวนทีมเรากับแพนทอมแอร์ทีมเรานี่ก็เป็นคนเก่งนะฮะเป็นคนเด่นคนดังประจำ meta นี้นะฮะ ฮิตกันเหลือเกินนะ เล่นกันเกือบทุกแมตช์อ่าแล้วผมโดน duel อย่างนี้ เรียบร้อยฮะ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
You die nobly.
อืมมีการ stick ตรง หน้าป้อมเซนของฝ่ายทีมศัตรูนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีการปะทะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผม เอาละฮะสเวนบินเข้าไปแล้วฮะสับสองทีนั้นเลยฮะไอ้เหี้ยนึกว่ามอกลายเป็นขี้ไปเลยฮะ ลงไปนอนกับพื้นนะครับผม ตัวที่ทีมนี้ไม่ทันได้เข้ามาช่วยเลยนะฮะ repel ฮะ repel ให้สเวนก่อนฮะ โอเคครับผม
Armor of omniscience.
โอเคครับผมแล้วจังหวะนี้ตีบาแหลกดีฮะโอ้โหแล้วมึงมึงมึงโหดมากเลยฮะมึงเข้าไปล่อในป้อมเขาขนาดนั้นบาลงบาแหลกไม่สนใจฮะเอาฮีโร่ดีกว่าฮะโอ้โหโดนลุมขนาดนี้กูต้องเดินไปช่วยมึงใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมฮะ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 แล้ว ulti ฮะ ulti เออ ulti โอ้โห ulti สวยงามฮะดีนะไม่โดนก๊อตเต็งสเวน
Is
อืมยิวก่อนฮะยิวก่อนฮะแล้วเอา repel ไปฮะโอเคครบเครื่อง
Fear not heresy.
บาแหลกดีกว่าฮะ บาแหลกดีกว่านะฮะบาแหลกดีกว่านะฮะ
A narrow path.
ปักหวาดไปครับผม
Forward march. Purification.
มีบาแหลกฮะบาแหลกซ้ายบาแหลกซ้ายเอาไอ้เหี้ยเพื่อนโดนฮะโอ้มีการ duel เกิดขึ้นมวยคู่เอกครับมวยคู่เอกฮะโอ้แล้วชนะชนะไปได้ยังไงครับมาสเวน
Their blades will break
นี่ผมจะใส่ฮิวนะฮะไปกด repel ผมก็เขินอีกแล้วนะฮะผมกดปุ่มผิดเนี่ย อ่าจังหวะนี้ก็ต้องมีการ skill ปากฮะมีการปากดีเกิดขึ้นแน่นอนฮะและฮิวให้ฮิวฮิวฮิวจังหวะนี้บวกครับ Morphling เรียบร้อยฮะตัวปิ้นตี้ปิ้นนำลงไปนอนกับพื้นฮะ หลับเป็นตื่นเอาละฮะสองลองแซงแรงฮะในป้อมก็ยังโดนยิงตายได้นะฮะ ไม่ปลอดภัยจริงๆเลยนะฮะในป้อมขนาดอยู่ในป้อมน้ำพุ โอ้โห น่าเสียดายจริงครับวินเทอร์ไวเวิร์น
Middle tower has fallen.
อยู่ให้เพื่อนกันนะอ่าจบเกมแล้วจบเกมแล้ว
I stand for the light.
จบไวมากนะฮะแค่ยี่สิบกว่านาทีก็จบเกมได้นะฮะ อ่ามีการชมเกิดขึ้นฮะ Well Play Shadow Fiend นะฮะผม Well Play เอส เอฟ โอเค นะครับผม จบไปที่สกอร์ สี่สิบแปดต่อสิบสี่ นะฮะ แค่ยี่สิบเจ็ดนาที สกอร์โคตรโคตรเฮียเลยฮะศูนย์ค่าศูนย์ตายสี่แต่ก็โอเคฮะ เพื่อนนี่คิวกัน สิบสาม สิบแปด สิบสี่โอ้โหมึงมึงคนเก่งนี่หว่าคนคนดีคนดังคนเด่นประจำวันนี้เลยนะครับผม โอเคฮะเรามาคอมเมนต์เขาหน่อยดีกว่า เอาเฮียคอมเมนต์ไม่ได้ กดออกมาแล้วอ๋อมันต้องคอมเมนต์ตรงนี้นะครับผม อ่า comment player โอ้เย่ ผมคอมเมนต์มาทุกคนเลยฮะ ทำเรามาสู่ชัย ชัยชนะได้นี่ก็ น่ายกย่องนะฮะ
Now's your turn!